เขาไปได้หมนี่จะเป็นจ้าเป็นโง่พวกตัวนี่เซนี่อ้าววันนี้โอ้โอยพวกวตัวไหนมีแติฟุบปึกปึกโอ้ไม้นี่บิพอได้เนี่ยสองอันบอกรักเด็กน้อยอยู่ฮะอยู่รวมไปเอาไม้ใหด้ดูจะพูดแต่ไม้ให้ได้ไหมเขีย,ยนไปเดี๋ยวดูน้อกพ่อคุณเด้อ ก็เข้าปูได้วะก็คือบุหรีวะคำตาสวยแน่เอาไม่เข้าบูได้โอ้ยจิงแม่งปึกงงคำปึกเงยเนอหนอไอ้ตั้งยืมผ้าให้ดูอ๋ออันเดี๋ยวนี้ก็เข้าบูได้มึงไปยังไปเพื่อนยังเกาะมึงก้าผ่านี่นะตัดไว้ตัดตัดนักแล้ว เฮ็ดยังสิเฮ็ดน้ำกูนี่มึงก็จับยังสิมึงเอาเข้าไปเข้าบาได้นีมไอซ้มมันเอาเข้าบาได้นะลองไปเบิ่งน้ำเก้าอดิลูก้อ,อ,รรอ,อ่นี่เป็นจังได๋เป็นจังเด็กมดกมจะเป็น <c oughs> จ,จ้าเป็นง,งู <c oughs> พวกตัวนี้อันตรายขนาด ทำเนี้ยน่ะวอยคนอื่นน่ะเซอ้าววันนี้โอ้โหให้จิ้งได่มัหนีินั่นแหละไอ้น้อยไม่ค้างฮะโอ้ยให้จังได่คือค้างมันบอกเลยจิงไล่มัหนิให้จังไดล่ะบรแนี้โอ้ยพวกตัวไหนมีแต่ผู้ปึกปึกมันจ้งได่บินให้จังไดล่ะบรแนี้นั่นแหละมาเอาผ้ามาให้ไอ้สิปั้มต้นไม้ปั้มแล้วก็ได้เลย